ข้ามไปอัปเดตผลโพลต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ กับผลโหวตสวยหล่อที่สุดในโลกประจำปี 2022 จากสื่อออนไลน์ Special Awards นะคะ โดยครั้งนี้ค่ะ V ไอดอลหนุ่มสมาชิกจากวง BTS นะคะ สามารถคว้าแชมป์อันดับหนึ่งไปครองได้สำเร็จค่ะ ประกาศผลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการจัดอันดับ Most Handsome and Beautiful in the World 2022 จากสื่อออนไลน์ Special Awards ซึ่งใน 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้เปิดให้ชาวเน็ตร่วมลงคะแนนโหวตคนดังที่แต่ละคนคิดว่าสวยและหล่อที่สุดนะคะ ผลปรากฏว่าอันดับหนึ่งตกเป็นของไอดอลหนุ่มคิมแทฮยอง หรือว่า V สมาชิกวงบอยแบนด์เกาหลี BTS ค่ะ ที่ได้รับคะแนนโหวตไปมากที่สุด ขณะที่เพื่อนร่วมวง BTS อย่างจองกุ๊กนะคะ ก็ได้คะแนนโหวตตามมาติดๆครองอันดับที่ 2 คนดังสวยหล่อที่สุดในโลกค่ะ แต่สำหรับอันดับที่ 3 ในโพลไม่ใช่ไอดอลเคป๊อปนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยคือนักแสดงหญิงชาวอินเดีย เตชัสวีประกาศวยังคังกรค่ะ ที่ก็มีชื่อเสียงจากบทรัตติกรในซีรีส์สวาจาราจินีนะคะ สามารถเบียดคะแนนโหวตคนดังสวยหล่อที่สุดในโลกมาได้เป็นอันดับ 3 เลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ ตกเป็นของคิมจีซูสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี Blackpink นะคะ ตามมาติดๆด้วยเจนนี่วง Blackpink ในอันดับ 5 ของโพลค่ะ ส่วนไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยอย่างน้องลิซ่าลลิสามโนบานะคะ อีกหนึ่งสมาชิกของวง Blackpink คราวนี้เธอได้คะแนนโหวตคนดังที่สวยหล่อที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 8 ค่ะ นอกจากนี้ในท็อป 10 ของโพลนี้นะคะ ก็ยังมีนักแสดงไทยอย่างไบรท์วชิรวิทย์ที่ได้รับคะแนนโหวตมาเป็นอันดับที่ 7 แล้วก็วินเมธวินนะคะ ที่ได้คะแนนโหวตอยู่ที่อันดับที่ 10 อีกด้วยค่ะ